9 มิถุนายนปลดล็อกกัญชาจากยาเสพติดประเภท 5 เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันที่ 9 เป็นต้นไปกัญชาก็จะไม่ใช่ยาเสพติดอีกแล้ว อย่างไรก็ตามพอวันถึงวันที่ 9 มิถุนายนเนี่ยคดีความที่เกี่ยวกับเรื่องกัญชา ใครที่กำลังถูกดำเนินคดี เกี่ยวกัญชาเนี่ย คดีก็เป็นอันสิ้นสุดเลยใครที่อยู่ในเรือนจำศาลตัดสินให้รับโทษคดีเกี่ยวกับกัญชาก็คดีก็เป็นอันสิ้นสุดเหมือนกันถูกปล่อยตัวเช่นเดียวกันเห็นไหมฮะ พอ 9 มิถุนายนปุ๊บ ใครก็ปลูกได้เสรีเลย ไม่ต้องขออนุญาตในการปลูกอีกแล้ว ปลูกได้เลยนะจะปลูกกัญชา เขาบอกว่าเอาไว้เวลาต้มเนื้อทานเนี่ยโอ้ต้องใส่กัญชา เวลาทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยใส่กัญชาแล้วมันทานแล้วมันคล่องคอเหลือเกินนะทานแล้วทานอีกอร่อยเหลือเกินนี่ 9 มิถุนายนปลูกได้เลยไม่ต้องขออนุญาตแล้วแต่ นะครับทางการอย.เนี่ยเขาบอกขอนิดนึงนะจะปลูกก็ขอความร่วมมือช่วยแจ้งหน่อย ว่าจะปลูก <laughs> นะครับผ่านแอปพลิเคชันปลูกกัน เชิญมาปลูกกันเลยนี่ตัวแอปจะเป็นอย่างนี้ ปลูกกัญชาภาษาอังกฤษนะแต่ภาษาไทยไป search คำว่าปลูกกันมันก็จะมีให้เลือกระหว่างประชาชนกับผู้ประกอบการแต่แอปเนี่ยนะครับยังโหลดไม่ได้นะครับผมไปลองดูแล้วมันจะเริ่มให้บริการวันที่ 9 มิถุนายนแม้ว่าจะปลดล็อกจากยาเสพติดแล้วแต่การจะนำสารสกัดกัญชาเข้ามาเนี่ยนะครับยังไม่ได้นะ มันไม่ใช่ยาเสพติดก็จริงแต่มันยังมีกฎหมายอื่นเกี่ยวกับเรื่องการนำเข้าเรื่องของอาหารเรื่องของยาอะไรอีกเพราะฉะนั้น ห้ามนำเข้าอยู่เรื่องสารสกัดแต่ยกเว้น เอาเข้ามาเพื่อการศึกษาวิจัยเพื่อหน่วยงานของรัฐเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ ส่วนการนำเข้าผลิตภัณฑ์ ที่มีส่วนผสมของสารสกัดกัญชาเนี่ย หลังจากนี้หลังจากวันที่ 9 นะก็ไม่ต้องขออนุญาตตามประมวลกฎหมายยาเสพติดแล้ว แต่มันก็ยังมีกฎหมายอื่นอยู่ ไม่ใช่ยาเสพติดก็จริง แต่การจะนำเข้ามาเนี่ยมันก็มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเครื่องสำอาง สมุนไพรอะไรอยู่ การจะนำเข้าอาหารและเครื่องสำอาง ที่มีส่วนผสมของสารสกัดกัญชาก็ยังไม่อนุญาตอยู่เรื่องการนำเข้าเมล็ดกัญชากัญชงมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยก็ต้องขออนุญาต ของกระทรวงเกษตรนะพรบกักพืชและพรบพันธุ์พืชเพราะนำเป็นเมล็ดเข้ามาส่วนการนำสนกัญชาและกัญชงเนี่ย มาประกอบอาหารมาประกอบเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่ายต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องไปยื่นขอเลขสถานที่ผลิต เลขสารระบบอาหารของอย.ให้เรียบร้อย กรุงเทพก็ไปที่กองอาหารอย.เลยต่างจังหวัดก็สาธารณสุขจังหวัด นะครับก็จะได้เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคด้วยนะ กัญชาเนี่ยท่านผู้ชมหลักใหญ่ใจความของมันเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบสารประกอบนี้อยู่2ตัวหลักๆเลยก็เนี่ยฮะ THC และ CBD นะ THC มีถึง 12% แต่ CBD นี่มีแค่ 0.3% หลักๆจำง่ายๆว่า THC เนี่ยส่วนใหญ่จะให้โทษ นะครับแต่ถ้าให้ประโยชน์ทางการแพทย์จะเป็นตัวนี้ CBD แต่เห็นไหมครับมันน้อย ไอการจะแบบเอากัญชามาเสพมารับประทานเพื่อให้ได้สาร CBD เนี่ยเยอะๆเนี่ยมันไม่คุ้มกัน นะฮะมัน จะได้โทษจากอันนี้ซะมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นเขาถึงต้องทำเป็นสารสกัดไง THC มันจะมีฤทธิ์ต่อจิตประสาท ส่งผลต่ออารมณ์ความจำความรู้สึกส่งผลต่อความรู้สึกมันจะรู้สึกผ่อนคลายและอยากอาหารเห็นไหม หลายคนเลยเอาไปผสมในก๋วยเตี๋ยวในซุปเนื้อซุปอะไรก็แล้วแต่ มันจะทำให้อยากอาหารโอ้ทานแล้วมันอร่อยเหลือเกิน CBD เนี่ยจะไม่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทพูดง่ายไม่ส่งผล นะครับเจ้าสารตัวนี้ นะครับแต่มันมีประโยชน์คือมันไประงับอาการปวด ลดอาการอักเสบ ลดอาการชักเกร็ง นะครับและลดความวิตกกังวลอย่างเช่นโรคนอนไม่หลับเพราะเกิดความวิตกกังวล พอใช้สารตัวนี้มาช่วยก็จะทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ จริงๆแล้ว CBD เนี่ยเขามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เยอะมาก